เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา นายสาโรจน์ อังคณาพิราช นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เป็นประธานเปิดเทศกาลโคมไฟจังหวัดภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณย่านเมืองเก่าภูเก็ต แยกธนาคารชาร์เตอร์
ใครไปใครมาภูเก็ตถ้าไม่เข้ามาเที่ยวในเขตพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ตก็มาไม่ถึงภูเก็ตซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในวันนี้นั้นผมเองต้องขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนทุกๆเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชุมชนนะครับวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนกรรมการชุมชนตลอดจน ท่านนายกสมาคมนะครับทุกๆสมาคมกรรมการทุกสมาคมประธานสโมสรชมรมทุกๆชมรมนะครับตลอดจนวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับจากพี่น้องสื่อมวลชนผมเองก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างๆที่ให้ความสนใจนะครับในเบื้องต้นก็ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้นะครับวันนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมจริงแล้วนะครับก็ถือโอกาสเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันเปิดเทศกาลโคมไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้เทศบาลได้ตกแต่งสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเมือง ช่วงเทศกาลโคมไฟบริเวณสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์ และบริเวณพื้นที่ในเขตเมือง เพื่อสร้างบรรยากาศและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต โอกาสนี้ขอเชิญชวนประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสและชมบรรยากาศในช่วงเทศกาลโคมไฟจังหวัดภูเก็ต ได้ในระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เป็นที่รักทั่วโลกลือประจักษ์ เสน่หา